สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็คือวันที่ 18 ธันวาคม 2554 นะครับ จากมหาวิบัติภัยนะครับ คุณบุญทนก็ได้ไปคิดหาวิธีการแก้ไขปัญหานี้ยังไงบ้างครับสำหรับเดือนนี้ครับ
ก็ วิธีแบบว่าลดน้ำพื้นที่หนึ่งแล้วมาเพิ่มไว้อีกพื้นที่หนึ่งเหมือนกับเราเรียงอิฐอะสมมติว่าเราปูอิฐไปชั้นเดียวเนี่ยถ้า มันก็เอากลับมามันก็จะเป็น2ชั้นตัวอย่างสมมุติเรามีพื้นที่ทั้งหมด20ล้านไร่ที่น้ำท่วมเนี่ย สูง1เมตรนะครับ เราก็กั้นคันนายักษ์เสร็จแล้วเราก็กั้นคันนายักษ์สูง3เมตรใช่ไหมเราก็กั้นน้ำอีก10ล้านไร่เนี่ยให้มาอยู่ทาง10ล้าน อีกข้างหนึ่งเพราะพื้นที่มัน20นะครับเอาไอ้10ล้านเนี่ยมาไว้ทางอีกทางนึงครึ่งหนึ่งอ่ะ พอครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับระดับน้ำทางนี้ที่เคยสูง1เมตรเนี่ย มันก็จะสูงเป็น2เมตรไอ้ทางนี้ที่มันท่วมเมตรหนึ่งเนี่ยมันจะหายไปหมดเลยเพราะมันจะมาอยู่ทางนี้อันนี้คือการทบน้ำนะครับทบน้ำเหมือนกับที่เราพับผ้าถ้าสมมุติว่าถ้าคันนาเราใหญ่นะครับถ้าเราทบ3ชั้นได้นะ พื้นที่ ที่ จาก20ล้านไร่ที่ท่วมมันก็จะเหลือแค่ไม่ถึงละ ไม่ถึง10ล้านทบลงไปแบบถ้าทบได้4เมตรนะถ้าทบได้4เมตรเนี่ย20ล้านไร่มันก็เหลือแค่5ล้านไร่เองตรงนี้มันอาศัยคันนายักษ์นี่ครับมันเป็นประโยชน์มากเลยไอ้เรื่องคันนาเนี่ย คือเราประยุกต์จากมันเล็กๆแล้วก็กันน้ำได้แค่ ครึ่งเมตร50เซนอะไรเงี้ยพอเราประยุกต์ให้มันใหญ่ มันก็มีศักยภาพในการเก็บน้ำที่ว่ามาก มันทำได้ทั้งป้องกันน้ำท่วมป้องกันน้ำแห้งเลยนะครับคันนายักษ์เนี่ยเราฟังจากรัฐบาลว่ามีโครงการจะต้องการ แหล่งน้ำดิบอะคือแหล่งน้ำดิบที่จะไปขยายพื้นที่ ชลประทานอะ เมื่อเราขยายพื้นที่เนี่ยเราก็ต้องน้ำต้นทุน ถ้าสมมุติเรามีน้ำต้นทุนจาก60ล้านไร่เรามีน้ำต้นทุน10ล้านไร่ สูง4เมตรเนี่ยโอ้โหเป็นมหาศาลเลยเพราะว่า ล้านไร่ก็ได้ 3,000 ล้านลูกบาศก์เมตรอะถ้า10ล้านไร่ก็30,000ล้าน1ปีเรา มีน้ำต้นทุนที่จะไปช่วยเกษตรกรเนี่ย ตั้ง 30,000 ล้าน มากกว่าเขื่อนใหญ่2เขื่อนอีกแล้วยังสามารถป้องกันน้ำจากเขื่อนไหลมาอีกฉะนั้นก็ พูดไปพูดมาก็ชวนทุกท่านทำคันนานะครับคันนาตรงนี้ ก็ต้องหลายๆคนตรงไหนที่ว่าเห็นจุดบกพร่องตรงไหนเราก็มาเสริมได้นะครับเพราะคันนาเนี่ยช่วยกันเสริมแล้วประโยชน์ของคันนายักษ์เนี่ยมันจะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำฟางถึง20วาเนี่ย ประชาชนของเราเมื่อเวลาน้ำท่วมเนี่ยที่เราต้องไปอาศัยบนถนนใช่ไหมครับ ตอนนี้เราไม่ต้องไปอาศัยถนนให้รถมันวิ่งดังๆให้ฝันหายให้ประสาทเสียกลัวรถจะเฉี่ยวจะชนให้เขาขึ้นมาอยู่บนพื้นที่ของคันนายักษ์เนี่ยไม่มีรถวิ่งแล้วก็เงียบสงบแล้วก็สูงกว่าถนนอีกเพราะถนนเขาสูง5 เมตรของเราสูงตั้ง7 เมตรอย่างนี้นะครับมันได้ประโยชน์ตั้งหลายหลายอย่างนะครับ แล้วปีหน้าเนี่ย จากการคาดคะเนดูสถานการณ์เนี่ยถ้าเขาไปทำเขื่อนบางโฉมศรีสำเร็จขึ้นมานะ น้ำไม่เข้าไปหลายๆจังหวัดทางนู้นแต่น้ำเนี่ยเขาต้องการที่อยู่เขาก็จะกลับมาท่วมฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเท่ากับที่ไม่ได้ไปท่วมอีกฝั่งหนึ่งลองคิดดูเลยครับ ไม่ไปท่วม5 ล้านไร่มันก็ต้องมาท่วมไอ้5 ล้านไร่ฝั่งนี้ มันไม่มีทางแก้แล้วครับนอกจากคันนาเนี่ยมันสามารถที่ จะทบน้ำให้สูงขึ้นแล้วก็จัดน้ำให้เป็นระเบียบ การบริหารจัดการน้ำก็คือต้องใช้คันนาเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าไปทำให้เขาวิ่งลงทะเลเร็วๆอย่างนั้นมันไม่ได้ประโยชน์อะไรไงมันก็ไปท่วมที่กรุงเทพอย่างเดียวตรงนั้นน่ะแต่ถ้าเราเก็บไว้เป็นน้ำต้นทุนเนี่ยพื้นที่แห้งแล้งของเราอีกต้องเป็น70-80 ล้านไร่เนี่ยน้ำต้นทุนแค่10 ล้านไร่ ผมว่าต้องแย่งกันซื้อเลยครับลูกบาศก์เมตรละ1 บาทเนี่ยแล้วต่อไปเราอาจจะเพิ่มความสูงขึ้นอีกเมตรหนึ่งจาก 30,000 ล้านเป็น 40,000 ล้านได้ 40,000 ล้านไม่ต้องขายข้าวแล้วครับต่อไปนี้ขายน้ำ สำหรับพื้นที่ตรงที่น้ำท่วมเนี่ย วิกฤตมาโอกาสก็มานะครับ ตรงนี้มันเป็นโอกาสของพื้นที่ที่ถูกน้ำว่าโอ้ทำอะไรไม่ได้ผลติดหนี้ติดสิน เที่ยวนี้จะได้ลืมตาอ้าปากได้ สบายมากเลยครับตอนนี้ว่า ตรงนี้ก็ ขอให้ทุกคนที่ได้ดูตรงนี้แล้วก็ได้ช่วยกัน เผยแพร่ ให้เข้าไป ถึงผู้ที่น้ำท่วม แล้วก็ ทั้งพื้นที่น้ำท่วมผู้ที่ถูกน้ำท่วม เราต้องร่วมใจกัน เราก็ย้ายที่น้ำท่วมจากเขตพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพนนทบุรีนครปฐมอะไรที่เราเห็นเนี่ยย้ายขึ้นไปไว้ในลุ่มน้ำปิงวังยมน่านคันนาใหญ่หรือคันนายักษ์เนี่ยมันก็เหมือนบิ๊กแบ็กนะครับมันกั้นได้ผลมาก แล้วในแม่น้ำเนี่ย เราก็อาจจะให้ รัฐบาลเนี่ย เอาบิ๊กแบ็กไปกั้นแม่น้ำที่ว่าน้ำจะไหลลงมาเนี่ยให้มันเข้าทุ่งนาที่เราทำคันนาล้อมไว้ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วน้ำมันจะเข้ามาได้ยังไงรัฐบาลก็ช่วยครับเขาเพราะว่าเขาเคยกั้นบิ๊กแบ็กอย่างผู้ว่ากรุงเทพนี่ท่านก็ช่วยไปกั้นบิ๊กแบ็ก ที่ในแม่น้ำปิงวังยมน่านใช่ไหมพอกั้นเสร็จน้ำก็จะเข้ามาเก็บไว้ในทุ่งที่เราทำไว้เป็น แก้มลิงจำเป็นเนี่ยพอมาเก็บไว้ได้ 3-4 หมื่นล้าน ตอนนี้กรุงเทพน้ำก็ไม่ท่วม ทุกคนที่กรุงเทพเนี่ยก็ คิดว่าเขาคงจะยินดีมาช่วยเสียค่าเช่าที่ให้ชาวนา แล้วชาวนาก็ได้ขายน้ำรัฐบาลก็จะได้ อะไรอ่ะได้ประโยชน์จากว่าประชาชนเริ่มทำรัฐบาลสนับสนุน มูลนิธิองค์กรต่างๆการกุศลต่างๆไม่แน่นะครับต่างประเทศอาจจะมาช่วยเพราะต่างประเทศเขาก็มีโรงงานเพราะถ้าน้ำเขากั้นของเขาไว้6 เมตรน้ำไม่เข้าโรงงานแต่รอบๆเขาก็ไปมาไม่สะดวกแต่ถ้าไปเก็บน้ำอยู่ที่สูงแล้ว รอบๆเขาก็แห้ง ตรงไหนตรงไหนก็แห้งมัน ทุกอำเภอทุกที่ต่ำๆแห้งหมดนะครับ ตอนนี้เราก็ จะพูดถึงการชะลอน้ำเนี่ยคะนาเนี่ยมันชะลอน้ำได้ถ้าเกิดเขื่อนพังเนี่ยมันชะลอได้แล้วน้ำหน้าเขื่อนก่อนที่จะลงเขื่อนเนี่ยเราก็สามารถที่อย่างวิดีโอคลิปก่อนๆเนี่ยจะมีวิธีการขุด การเจาะ พื้นที่ในสวน ทุกพื้นที่ให้มีบ่อชะลอน้ำมีสระชะลอน้ำมีหนองชะลอน้ำ คือต้องพยายามชะลอน้ำอย่าให้มันไหลลงที่ต่ำชะลอให้ช้าที่สุด อย่าไปทำทางด่วนให้มันลงเร็วเพราะว่าถ้าลงเร็วเมื่อไหร่มันก็ท่วมเร็วถ้าชะลอไว้เนี่ย โอกาสที่มันจะระเหยไปซึมลงดินสุดท้ายแล้วพื้นที่ต่ำน้ำไปไม่ถึงนะครับสวัสดีครับ